สวัสดีครับ ป้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวพัทยาน้อยนะครับผม ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นำ ย่างเข้าไปในร้านเลยนะครับพี่น้อง ปะ ว้าโถ เงียบคักพี่น้อง เป็นตามาพักผ่อนนะครับ เงียบสงบ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งอาหารในร้านเพิ่นนะครับพี่น้องว่า
มาฮอดผมก็ปูสาดซอยลุงเพิ่นเลยนะครับผม ปูแล้วแล้วก็นั่งเปลถ่าเท่านั้นแล้วบัดนี้ครับ รอเมนูอาหารเนี่ยครับพี่น้อง นั่งไปนั่งมาพอดีแม่ค้าเพิ่นมาขายของเด้นะครับ พาไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาหยังมาขายครับพี่น้องเนาะ
อิหยังอันนี้ครับ จีน่าย
ชิมเบิ่งก็ได้เด้อ
มีจีน่ายอย่างเดียวบ่ โอ้ ด้วงดักแด้ ด้วงดักแด้ก็มีครับ เพิ่นเอาของมาขายนะครับพี่น้อง โอ้ แม่เป้ง โอ้ แม่เป้งมดแดงครับนี่
ใช่ไหม
โอ้ คือนั่นนะครับ มีผักอีหยังแหน่นี่ครับ
ผักอีเลิศกับผักกระโดน
ฮะ
ผักกระโดน ผักอีเลิศ
กับผักกระโดนบ่ แม่น อันนี้ขายห่อจักบาทนะ
ผักกระโดนค่ะ
อันนี้ขายจักบาทไอ้
ห่อละ 50 ค่ะ
แม่เป้งก็ได้ครับ เอาห่อหนึ่งเอาไว้ซิมครับ
อันนี้บ่เอา
อันนี้บ่ครับ อยากกินแต่แม่เป้งนี่แหละ อันนี้ผมได้กินดุอยู่สองอันนะนี่ครับ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อน เซ็นได้อยู่บ่ครับ <laughs> เซ็นบ่ได้พี่น้องนะ
โอ้ย มันมีเงินสอง
แซ่บบ่ นี่ลองเบิ่งดู อ่ะ ลองเบิ่งก่อนครับ เขาห่อบ่ครับ เขาต้องห่อใส่ก่อนเลยเนาะ
แม่น
โอ้ เพิ่นบอกว่าห่อจังซี่ครับ แล้วเพิ่นก็หักบักพริกใส่เพิ่นว่าครับ แบบนี้นะครับ โอ้ ขอบคุณครับ แล้วก็ผักกระโดนนี่ครับ เอาลง เนี่ย เฮ็ดจังซี่นะครับพี่น้อง เป็นคือเมี่ยงนี่เนาะ กินคือเมี่ยงนี่ครับ
ค่ะ
ยุ่มเข้าไปบัดนี้ ยุ่มแบบนี้นะครับ บัดนี้ หอมเนาะ หอมคือลูกฮวกนี่ครับ กลิ่นความหอมอะ หอมหอม แซ่บครับ เขาบอกว่ามาอุบล พัทยาน้อยนี่ เมนูพิเศษ ขาดบ่ได้ คือกุ้งเต้น แม่นบ่ครับ คือถ้าไผมาพัทยาน้อยแล้วบ่ได้กินกุ้งเต้นนี่ แปลว่ามาบ่ฮอดนะครับพี่น้อง พี่น้อง แต่ท่าน โอ้โห นะ กุ้งเต็มเลยนะครับ นี่ นี่ อ๋อ โต กุ้งสดแฮงดีครับพี่น้องเนี่ยผม โอ้ เขย่าเพิ่นมาครับ ตึง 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 พอแล้วครับ เขย่าหลายๆ เนาะพี่น้อง โอ้ เข้าเครื่องแล้ว เสียดาย เก็บใส่ก่อน ฮะ ได้การพี่น้อง ป๊าดโธ่ ป๊าด พี่น้องพู้นนะ เนี่ย พู้นนะ อู้ เต้นคักอีหลีพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าคันมาพัทยาน้อยนี่ คือต้องมากินกุ้งเต้นเลยนะครับผม ขาดบ่ได้เลยเพิ่นว่า คันไผมาพัทยาน้อยบ่ได้กินกุ้งเต้น แปลว่ามาบ่ถึงนะครับ แซ่บ ข้าวเหนียวน่ารักนะ เบิ่งห่อข้าวเหนียวครับพี่น้อง เพิ่นใส่กระดาษ สิบ่มีความชื้นนะครับ ถ้าเฮาใส่ถุงอะ ข้าวมันสิมีความชื้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นห่อกระดาษ เนี่ยพี่น้อง หักลูกโดดใส่ครับ กุ้งใส่ปะนี่ครับ ต้องเฮ็ดอันนี้ครับพี่น้อง ลูกโดดรองพื้น แล้วก็ลูกโดดทับข้างบนครับ ลาบปลาคังครับพี่น้อง ลาบปลาคังนะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เอ้า เพิ่นว่า ลาบปลาคังกะที่สุดคือกัน ต่อจากกุ้งเต้นเพิ่นว่าครับ นี่ เอาแตงฮองก่อน ปลาคังทับบนเลยครับพี่น้องนะ แซ่บ แซ่บครับ บ่าวแดงบอกเลย มีต้มอันนี้พร้อมครับ ต้มอีหยังน้อนี่ นี่ก็ต้มปลาคังนะครับพี่น้อง พู้นนะ เบิ่งตอน ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ แซ่บครับ เปรี้ยว หอม แซ่บพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ มา บัดนี้มาแซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้อง อ่ะ ก็ถือว่าผมเอาบรรยากาศได้สวยๆงามๆ พอคร่าวๆนะครับผม มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม กับมื้อนี้ก็ถือโอกาสได้มาเที่ยวพัทยาน้อยนะครับพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศแบบนี้แหละ มานั่งกินชิลๆนะครับผม ก็เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆ แต่ที่สำคัญที่สุดได้กินแล้วนะครับผม กุ้งเต้นของพัทยาน้อย อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้นะครับผม เต้นสดๆ อีหลีพี่น้องเบิ่ง สดแฮงนะครับผม อ่ะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ